โอเคอ่ะเริ่มละ <laughs> เปิดเพลงเบานิดนึงจะอัด
I can't focus on what needs to get done.
ที่ขัดน้ำส้ม
I'm on notice something that you don't
แต่ว่าตอนนี้ของที่ได้มาเป็นของไร้สาระหมดเลยโชว์โชว์
I misdiagnosed. 'Cause I'm a sucker, I seen all of your posts. Ooh, I feel like
ฮัลโหลทุกคน วันนี้พี่แขกพิเศษด้วย วันนี้เราจะไปที่อีเกียกัน แล้วก็จะไปซื้อของเข้าบ้านนิดหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะฟู้ดวิลล่าแถวแถวอีเกียเดินมาสิ เสร็จแล้วเราก็กำลังจะ
พูดกับตากล้องดีๆหน่อย
เดี๋ยวเรากำลังจะไป
ซื้อของกินเข้าบ้านกันแล้วก็ค่อยไปอีเกียเพราะนี่ไม่ทางผ่านแล้วพ่อชอบตลาดนี้มากโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าซื้ออะไรบ้าง
All I'm craving. Do you let me too? Baby, I need what needs to get done. I'm on notice something that you don't run. I think I'm talking but I'm misdiagnosed. 'Cause I'm a sucker, I
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่งมาตลาดนี้แค่ครั้งที่สองหรือสามเนี่ยแหละใช่ไหมแต่ว่าคือของมันจะเยอะมากมีทั้งของสดแล้วก็แบบอาหารที่ซื้อกลับอะไรเงี้ยพ่อก็เลยชอบก็แต่ว่าตอนเนี้ยคือคนเยอะมากก็เลยน่ากลัวนิดนึงก็ต้องระวังระวัง
เยอะกว่าครั้งที่แล้วที่มา
ใช่คือครั้งที่ก่อนมาคือแบบเมื่อประมาณหลายเดือนแล้วอะอาหารได้ยังวะเออก็คือตอนนั้นอะมันแบบมีบางร้านที่ปิดไปเหมือนเปิดแค่ครึ่งตลาดแล้วคน
น้อยแบบไม่เยอะแต่วันนี้มาคือแบบไม่อยากจะเชื่อว่าล็อกดาวน์นี่ขนาดคนตีวันละหกพันแต่ว่าคือคนเยอะมากคือไม่ไม่กล้าเดินซอยที่คนเยอะเลยอะเดินเนี้ย น่ากลัวมากคนต้องระวังตัวกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดแอลกอฮอล์จะฉีดแอลกอฮอล์
อันนี้ให้ดู
สปอนเซอร์
อันนี้ไม่ใช่แต่ว่ามันดีมากคือแนะนำทุกคนเพราะว่ามันเป็นกลิ่น English Pear แล้วคือกลิ่นมันเหมือนมากเดี๋ยวให้ฉีดให้เจสซี่ดู
ไหนเอาเอาเอามาโชว์ดิ
ดมดู
อืมหอม
หอมไหมให้ไม่กลิ่น English Pear เลยแล้วหอมมากแล้วก็ซื้อมาสองกลิ่นเลยมีอีกอันนึงเป็นกลิ่นพีชด้วยก็หอมเหมือนกันแล้วมันเป็นแอลกอฮอล์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เลยคิดว่าโอเคดีมากฉีดได้ทั้งวันเพราะหอม แน่นะเดี๋ยวไว้แปะตรงนี้ ซื้อมาจากคอมพิวเตอร์แต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะซื้อเองถ้าเขาเห็นก็ส่งมาให้อีกได้เพราะจะหมดแล้วอันนี้เราก็มาซื้อไข่นกกระทาคือจะจะชอบมากก็เลยซื้อสองถ้วยเลย แต่ว่ามันมีคนเรียกว่าไข่เต่าด้วยมันเป็นไปได้ยังไงอะ
กดหนึ่ง
ทุกคนกด ไข่นกกระทากดหนึ่งไข่เต่ากดสองเรียกว่าอะไรกัน
หนูเรียกไข่เต่า
อันนี้เรียกว่าอะไร
อืมไข่นกกระทา
มันมีคนเรียกว่าไข่เต่าด้วยอะ
อ่าใช่
แล้วไข่เต่าคืออะไรอะทุกคนถ้าอย่างนั้น
ปลากิมไข่เต่าหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่
ดูดูป้ายดูป้าย
ดูป้ายอะไรอ๋อเขาเรียกว่าไข่นกกระทานะร้านนี้ดีมากเขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อ
ไม่ให้หมายความว่าหมอและพยาบาลเนี่ยสามารถมาทานฟรีได้อืมไม่ไม่มี
อ๋อ อ๋อ คุยกันไม่รู้เรื่องว่ะ แต่ว่าตอนที่สมัยอยู่มาแต่เวลาคนมันไปซื้อก็เพื่อนบางคนบอกว่าไปซื้อไข่เต่าอ่ะก็เลยงงก็ไข่ไข่เต่าก็ได้ไงมันเรียกได้โอเคแล้วเขาเรียกอะไรไข่ไข่เต่า เหยียด
เมื่อกี้เราได้ discuss ใหม่ระหว่างทางเดินมารถว่าไข่นกกระทามันคือแบบนี้ นี่หรอแม็กกี้แล้วก็เลยอ่านแล้วสรุปอันไหนคือไข่นกกระทาโอเค ซูเปอร์ฮีโร่กำลังจะมาช่วยเรา เติมน้ำมาแล้ว เดินตักแตกมาอยู่ วันนี้เชียร์อังกฤษก็เลยต้องใส่เสื้ออังกฤษ แต่ดีบอกว่านี้เอาไข่มาต้มได้เลย ดูดิน่ากลัวมาก
What's wrong? You've been asking, but I don't have an answer.
ก็ถึงอีเกียแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อ เออมีมีภารกิจสามอย่าง ก็มีหมอนข้าง มีพรม แล้วก็ของใส่ห้องน้ำ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้ที่ได้มายังไม่ได้อยู่ในนี้เลย ได้ถังขยะมา เอามาดู มันเป็นสีฟ้า แล้วมันน่ารักมากตาดา เดี๋ยวจะเอาไปติดลูกกระตา ที่มันดึกๆได้เนี่ยที่ขายในสนใจ
เก็บ
เย่ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อ อันนี้น่ารักไหม ถ้าได้เป็น ที่คั้นน้ำส้ม แต่ว่าตอนนี้ของที่ได้มาเป็นของไร้สาระหมดเลย โชว์โชว์เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปโชว์ที่บ้านดีกว่า
โอเค
แต่ว่าตอนนี้ของที่ได้มาเป็นของที่น่ารัก แต่ว่าไม่รู้ไปทำอะไรหมดเลย ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่ารักนะ เพราะว่าเป็นสีดูดิ ถ่ายให้มันน่ารักปะ แต่ไว้ทำอะไรอะดูดิ
เอาไว้ทำอะไร
มันคืออะไรอ่ะ ยังไม่
ไม่รู้อะนี่ที่ปอกเปลือกผลไม้ ใช่ปะอุ้ยกรรไกรกรรไกรเอากรรไกรสีน่ารักอะ
มันไกลมีแล้วไม่ใช่เหรอ
สีเหลืองไม่เป็นไรเพราะว่าอันที่มีไม่ใช่สีนี้
ก็คือภารกิจแรกก็เฟลไปแล้ว เพราะว่ามาถึงแล้วเขาบอกว่าพรมนั้นไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูรูปติ๊งอันนี้ค่ะที่อยากได้แต่มันไม่มีแล้ว ก็เลย น่าจะไม่เอาพรมละ เพราะว่ามันไม่มีลายที่อยากได้เลย เดี๋ยวจะเป็นอย่างอื่นแทน นั่นต่อไปคือหมอนข้าง กับ ของที่ใส่ในห้องน้ำใช่ไหม อันนี้เรากำลังจะซื้อแจกัน แต่ว่ามันยังไม่มีดอกไม้นะ แล้วบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านที่ซื้อดอกไม้มาวางกันด้วย ก็เลยคิดอยู่ว่าหรือเราจะซื้อแจกันเฉยๆไว้ตั้งไว้ก่อน แต่ไม่มีดอกไม้ คือเขามีดอกไม้ปลอมมาด้วย แต่ว่าคือเมื่อกี้ลองแล้วมันไม่ค่อยสวย ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า แจกันเปล่าหรือว่าไม่ซื้อดี เครียดเลยฮะ ตอนนี้เรามาตรงสวนแล้วก็รู้สึกอยู่ดีๆก็อยากทำสวนตรงระเบียงที่คอนโดขึ้นมา ทั้งๆที่สวนเนี่ยตรงที่ระเบียงนะ คือจะบอกว่ามันเล็กมากออกไปยืนยังไม่ได้เลย ก็ เฮ้ยเจอไม่แต่เดี๋ยว เออ มันเอาไปตากผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้น่ารักมาก น่ารักไหม
น่ารักไหม ดูอยู่อันนี้เอาไปตรงตรงตรงในห้องได้เพราะมันเล็กอะดิอะดิโอเคเดี๋ยวขอดูก่อน
ชดา ตอนนี้สรุปก็คือซื้ออันเมื่อกี้มา ที่อยากได้ แล้วก็ซื้อต้นไม้มาเรียบร้อย เดี๋ยวลองไปจัดกัน ตอนนี้มันเริ่มออกนอกเรื่องไปใหญ่ละ ตอนแรกจะเอาแค่หมอนข้างกับที่วางของ ตอนนี้คือเยอะละเยอะ ต้องรีบกลับสู่ความเป็นจริงก็คือ เดี๋ยวเราจะรีบลงไปซื้อหมอนข้างกัน แล้วก็จะได้เสร็จภารกิจ เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ละ มันเรื่อยไปเรื่อยแล้ว เพราะว่าพรมอะ พรมที่จะเอาอะ มันก็หมดไง ตอนนี้เลย <laughs> วุ่นวายมาก แล้วก็เดินวุ่นวายแล้วงงแล้วหลง <coughs> รายงานสถานการณ์สดตอนนี้นะ เราลงมาตรงชั้นที่แบบ เอิ่มหยิบของอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมันไม่น่าจะหมอนข้างไม่น่าจะอยู่ชั้นนี้ละ <laughs> เหมือนจะผิด เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกรอบ <laughs> หลงทางแล้วก็ยังไม่สำเร็จอีก ทาดาได้หมอนข้างแล้วภารกิจในที่สุด แต่ว่ามันมีไซส์เดียวก็เลยเอาอันนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะดูตรงห้องน้ำอีกนิดนึง แต่ว่าเมื่อกี้วินบอกว่าซื้อหมอนมากินเพราะว่าตอนเนี้ย ช่วงเนี้ย <laughs> ได้ใช้เรียนด้วยให้ซื้อเลย ไป มันดูดิสีมันน่ารักมาก แค่สองร้อยเองแต่ว่ามันไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนของบ้านอะแต่ดูดิมันเลื่อนได้ด้วยอะน่ารักมากแล้วก็อันนี้ก็น่ารัก น่ารักปะเป็นตู้อย่างนี้แล้วมันสีน่ารักอะแต่ว่ามันใหญ่เกินที่จะไปตั้งในบ้านนะเพราะตอนนี้บ้านเต็มแล้ว เดี๋ยวไปดูอันเล็กๆตรงนั้นดีกว่าเรากลับมาตรงนี้อีกแล้ว นี่เพิ่งหยิบไปเมื่อกี้ทำไมเรากลับมาที่เดิมอีกแล้ววะ แล้วก็หมอนตรงเมื่อกี้ที่ซื้อตรงนั้น อะไรอะเดินวนหนึ่งร้อยรอบเอ้าไปทางไหนวะ
เขาบอกว่าตรงไหน
เลี้ยวซ้ายอะโซนโซนไฟหรือช่างมันดีเนี่ย
วันนี้ <laughs> เดินหลงวน <laughs> ตรงนี้แม่งสิบรอบละ แล้วกลับมาโซนหมอนอีกแล้วนะ ไม่อยากได้ละโคมไฟอะไร คือความจริงอะโคมไฟไม่ได้อยู่ในแผนด้วยตอนแรก แต่ว่าเมื่อกี้เจอของโชว์แล้วอยากได้ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเอา แต่ก็เลยต้องเดินกลับมาตรงที่เดิมอีกรอบ <sighs> ตอนนี้เจสซี่คือเลิกเดินแล้วนะ <laughs> เจสไปนั่งรออยู่ตรงข้างล่างตรงจ่ายตังค์ละชาดาตอนนี้ซื้อเสร็จแล้ว ได้ของมาเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์แล้วในที่สุด แต่ว่าเดินผ่านตรงเนี้ยมาร้อยรอบอะจริงๆอะแย่มากเพราะว่าแบบไม่ให้มันแบบเสร็จทีเดียวมันวนๆอะโอเค เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กัน ตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วในที่สุดเหนื่อยมากคือเหมือนขาจะหลุดออกมาเลยนะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าแล้ว เรามาถึงกี่โมงอะพ่อ
ถึงบ่ายสอง
บ่ายสองมั้งน่าจะเดินไปประมาณสองชั่วโมงอะก็คือตอนนี้คือเหนื่อยมากเจสซี่ดูสภาพ แล้วก็ได้ของมาเยอะนิดนึง เดี๋ยวกลับบ้านไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้างทาดา ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่คอนโดกันแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือของเมื่อกี้ที่ซื้อมาเนี่ย เราจะมีบางอันที่จะไว้ที่บ้าน แล้วก็บางอันที่จะมาไว้ที่คอนโด ก็เลยทำให้เอิ่มจะยังไม่ได้ดูทั้งหมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาฮอของที่จะเอาไว้ที่นี่ให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านกันว่าซื้ออะไรมาบ้าง ก็เดี๋ยวจะมาจัดโซนตรงนี้ใหม่นะ คือเพราะว่าตอนแรกเอาซื้อต้นไม้มาแล้วดูดิ คือตายจนแบบโหน่าสงสารมากอะลูก แล้วก็แบบอันนี้ก็มีแบบแต่ละต้นก็คือตายหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะจะมาทำตรงนี้ใหม่หมดเลย เฮ้ ก็
เอาใหม่ไหม
ค่ะ เฮ้ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว เราจะมาจัดของตรงนี้กัน อันนี้คือทั้งหมดที่เราจะใช้ที่นี่นะ ที่ซื้อมา โอเค มาดูกัน
What needs to get done? I'm on notice something that you don't run. You think I'm
เจสซี่นะเถียงบอกว่ามันได้เลยไม่ต้องประกอบ ดู ได้ยังไงล่ะ
เสียบนิดเดียว
มีตะปูมาด้วย แย่ละ
ไม่เป็นไรทำได้
โอเค ก็ต้องลองดูนะ ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วมีที่ไขควงอะไรหรือเปล่า
ได้แต่นะ
ไม่ใช่เจ๊มันต้องตอกเยอะหรอกมันไม่มีทางสมุนเข้าหรอก
โอเคหนูโง่เอง อย่าอย่าเลยเดี๋ยวคนดูเขา
สงสาร
เขาแบบคนเป็น โอ ซี ดี ดูนี่ไม่ได้เลยนะ <laughs> คือแบบอีนี่ทำอะไรอย่างเงี้ย
จบ เห็นไหมบอกแล้วต้องไปทำที่บ้านเจสซี่บอกว่าให้ทำที่คอนโด
ไปหาไปหาไปหาค้อนอะไรมาต่อ ไปเร็วเดี๋ยวตัดคลิปชึบชึบ
ไปหาเลยไม่มีหรอกจะมีได้ไหม
อ่ะให้ตะกล้องหาอีกตั้งกล้องอยู่ไปหามา
จ้า
โอเคกอคลิปนะตะรุตะรุตะรุ
What needs to get done? I'm on notice something that you don't run. You think I'm
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวจะมันจะได้ละ
โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออ
โอเคละโอเคละโอ้ยเกือบแทงหน้าเช
เออ
เย้ได้แล้วหนึ่งข้าง ตอนนี้เราไม่รู้ว่าทำไมอันอื่นอ่ะคือมันก็เข้าไปพอดีได้หมดนะแต่ว่าไอ้ตรงฝั่งอันเนี้ยมันไม่เข้าเลยอ่ะมันแน่นมากข้างล่างด้วย ตรงอันเนี้ยมันมันแน่นมากแบบหมุนไม่เข้าเลยอ่ะทำให้ข้างบนมันก็เลยเป็นอย่างนี้แต่ว่าเสร็จแล้วท่าดา ฝีมือเจสซี่ทั้งนั้นเลย ได้ตู้มาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็ ใส่อุ้ยเนี่ยเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วก็เรามีเทียนหอมอยู่ก็เดี๋ยวเอามาวางด้วย วางเทียนวางวางอันนี้ด้วยดีไหม
แบบไหนดีนะ แล้วก็มีไฟนะ จะใส่ให้หมดเลยมันแน่นไปป้าหรือว่ามันควรนิดนึง
ก็เสร็จแล้วน่าจะได้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าทีวีที่จะแบบว่า มีโซนไฟตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นต้นไม้แต่คิดว่าตรงนี้มันมืดไปอ่ะเดี๋ยวจะหาไฟอะไรมาวางอยู่นะแต่ว่าตอนนี้มีแค่นี้ก่อน นี่ก็คือโต๊ะจากอีเกียแล้วก็ต้นไม้ที่เราซื้อมานะครับแล้วก็พวกไฟ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูของที่เหลือกัน คือมันไม่
มีเยอะมากแต่ว่ามันเป็นของแบบกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกที่น่ารักนะทุกคน
ก็คือเราจะ flashback ไปรอบก่อนที่เราไปอีเกียแล้วเราได้ไปซื้อแก้วน้ำมานะ แล้วเราก็เอามาทำติ้งแล้วก็เป็นแบบนี้ ที่ทุกคนเคยเห็นน่าจะเคยเห็นในทวิตเตอร์กันนั่นแหละ แล้วก็รอบนี้ก็เลยไปซื้อ
มากคล้ายๆเดิมนั่นแหละแต่ว่ามีหลายอย่างมากขึ้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
โอเคทุกคนอย่างแรกก็เป็นแค่เป็นจานสีๆนะทุกคน ซึ่งอันนี้ราคามันน่าจะเซลล์อยู่มันเหลือแบบอ่ะเราไม่แน่
แต่มันน่าจะแบบถูกมาก ประมาณน่าจะร้อยเดียวหรือไม่ถึงนะ แต่ว่าอ่ะมันก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบที่มีหลายสีมากแล้วแบบสีมันน่ารักมากทุกคนเป็นสีเหลืองเขียวขาว แล้วก็สีชมพู แล้วก็มีสีเทากับสีฟ้าน่ารักมากนะก็คือเราจะเอามาเป็นแบบที่วางแบบพวกเครื่องประดับแล้วก็ของน่ารักน่ารัก
คืออันนี้เป็นลูกกระตาที่ขายที่สมใจนะนี่เป็นไซส์ใหญ่สุดที่มันแบบจะดึกดิกดึกดิกได้อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอามาติดด้วย เพื่อเพิ่มความน่ารัก เดี๋ยวมาดูกันว่าติดแล้วจะเป็นยังไง
You was easy cause it's been a while since I've been this high.
เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ ก็จะมีตาดึกๆด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาใส่ของได้ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ทำอีกอันละกัน เป็นสีชมพู
หรือเอาเป็นอันนี้ดี
โอเค เป็นอย่างนี้แล้วกัน ได้เรียบร้อยแล้ว อันที่สองนะ แล้วก็พอแล้ว เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน ก็จะได้มาเป็นทาดาจานสีเหลืองกับอันนี้นะ เดี๋ยวเราก็ไว้ใส่ของได้ เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึง โอเค อย่างต่อไปก็คือถังขยะที่เราซื้อมานี้ แต่มันเป็นสีฟ้าแล้วมันน่ารักมาก ก็จะมาติดลูกกระตาเหมือนกันนะ ตอนนี้มันมีลูกกระตาเหลือแค่คู่สุดท้ายแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้ซื้อมาจากสมใจราคา สิบสองบาทนะ คู่หนึ่ง
นี่พอแปะเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็ได้มาอีกอันน่ารักมาก
อันต่อมาคือแก้วนะ มันเป็นแก้วสีชมพู เราก็เลยซื้อมาคู่กับอันนี้เป็นที่ปิดฝาแก้วนะ เป็นสีเหลือง แล้วมันก็เลยเข้ากันน่ารักมาก ว่าเราจะมาติดสติกเกอร์นิดนึงเพื่อความน่ารักขั้นกว่านะทุกคน มันจะน่ารักมากอ่ะ อันเนี้ย แต่เราต้องหาสติกเกอร์ที่เข้าก่อนแน่สิ
โอเคเราเลือกเป็นอันนี้นะ เป็นน้องแมวมาแปะมันจะได้แบบตรงนี้พอดี นี่ทุกคนก็จะได้เป็นแก้วที่เป็นน้องแมวแบบนี้น่ารักมาก แล้วก็มีฝาแปะ โอเค เรียบร้อย น่ารักมาก โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาไว้กินน้ำบนโต๊ะ ความจริงตอนนี้มีอยู่แล้วแต่ว่าเป็นอันนี้ เป็น เป็นสปอนจ์บ๊อบ อันนี้ซื้อมาจากตอนนั้นไปลงหนังแล้วเขาทำไอเป็นสปอนจ์บ๊อบอยู่ แต่ว่าแบบฝามันปิดไม่ค่อยลงแล้วอะตอนนี้มันแบบเหมือนฝามันปิดไม่ค่อยสนิท ก็เลยจะเปลี่ยนแล้ว ก็เลยเดี๋ยวเอาน้องแมวมาไว้แทน อืมโอเคต่อไปก็คือเป็นอันนี้ มันเป็นฟองน้ำทุกคน แล้วมันน่ารักมาก เป็นฟองน้ำที่แบบเป็นสกอตไบรท์อะ เป็นสกอตไบรท์ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแบบสกอตไบรท์ด้วยนะ แบบเป็นอันนี้สีชมพู แล้วก็ข้างหลังเป็นฟองน้ำอย่างนี้ เอาไว้ล้างจาน แต่ว่ามันน่ารักมาก ก็เลยอดใจไม่ซื้อไม่ได้
อย่างต่อไปอันนี้ตั้งน้องไว้ตรงนี้ ตั้งไว้ตรงนี้มันไม่เห็น โอเค โอเค อย่างต่อมาก็จะเป็นอันนี้ก็คือกรรไกร แต่ว่ามันเป็นกรรไกรสีเหลืองที่เป็นสีเหลืองที่น่ารักมากนะทุกคน ก็เลยแบบว่าไม่ซื้อไม่ได้อีกแล้วอะทั้งๆที่มีกรรไกรแล้ว แต่ว่าเป็นกรรไกรลายมินนี่เมาส์นะ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งหายไปวันนี้แหละ เดี๋ยวค่อยหา แต่ว่าอันนี้ก็ได้ใหม่มาแล้วนะ เป็นกรรไกรสีเหลืองน่ารักมาก อันนี้จะไม่ติดสติกเกอร์แล้วกันนะ เพราะว่า ติดกันได้ <laughs> ติดอันนี้ละกัน ทาดา แค่นี้พอ นี่ ทาดาก็จะได้กรรไกรชี้เหลือแล้วละความจริงอยากเอาผ้ามาผูกตรงนี้นะ เป็นผ้าลายสก๊อตสีแดงแบบนี้ แต่อันนี้มันยางมัดผมนะ ไม่อยากตัดมาแต่ดูดิ ถ้ามันไว้ตรงนี้ โอ้โห น่ารักมาก เดี๋ยวไปหาผ้าอย่างนี้มาก่อนนะ รู้สึกว่ามีอยู่ แต่ว่าต้องหาก่อน จะมาผูกตรงนี้น่ารัก โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้ของเจสซี่ เป็นที่แบบว่าโลเสื้อนะ ไม่มีอะไร แล้วก็อย่างสุดท้าย อันนี้จริงๆล่ะ ก็เป็นคือกล่องอย่างนี้นะ เป็นสีฟ้า
ซึ่งเรามีแล้วนะ จริงๆแล้วอะแต่ว่ามันดูดิ ก็คือเอามาเป็นใส่เป็นกล่องใส่ของนะ อันนี้มีกิฟต็อกแปะอยู่ด้วย แล้วก็เป็นกล่องใส่ของที่แบบแปะว่าเจลลี่ไว้ตรงนี้อย่างนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีฝาปิดอะเราก็เลยซื้ออันใหม่มาเพิ่ม อันนี้ไว้ใส่พวกเคสอะเยอะมาก ก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกอันเป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันมีฝาปิดด้วย นี่ แล้วเราก็มีสีชมพูด้วยนะ แต่ว่าเป็นของอีเกียเหมือนกัน แต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่อันนั้นเอาไว้ใต้โต๊ะ เอาไว้ใส่ของ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ อะไรก็ไม่รู้ซื้อมาก่อน <laughs> เพราะมันน่ารักมาก เรียบร้อย แปะเรียบร้อยนะ เป็นสีเหลืองแบบนี้ น่ารักไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะยังมีฝาด้วยอะแต่มันคิดก่อน แล้วก็เราก็มีพลาสเตอร์ยาอยู่นะ เดี๋ยวเอามาแปะด้วย เอาสีอะไรดี วันนี้สีชมพูแปนเกิน ฟ้าเหรอ หรือว่า สีส้ม ก็ได้ อันนี้เป็นพลาสเตอร์ยาพลาสเตอร์ยาจริงๆเลยนะ สีส้ม แต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาแปะตรงนี้ เราต้องทำทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะทุกคน เพื่อความน่ารัก เสร็จแล้ว อุ๊ยทยงเลื่อนนิดนึง เดี๋ยวแปะกาวใหม่ นี่ เดี๋ยวเราเขียนเพิ่มตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้วเขียนตรงนี้ว่าไฮไฮไว้ แต่ว่าหมึกมันไม่น่ารักนะ เพราะว่าเขียนทับหลายรอบอะหมึกปากกามันไม่ติดแท่งนู้นแท่งนี้แท่งนั้นอะทาดาก็ได้ออกมาแล้ว เป็นเทยงกับโดยอง แล้วก็ด้านนี้เป็นสติกเกอร์เทน โอเค เดี๋ยวแปะดาวเพิ่มนิดนึงแล้วก็เสร็จแล้วดีกว่า เสร็จแล้วนะทุกคนก็ได้ออกมาแล้วเป็นอีกกล่องหนึ่งโอเค วันนี้ก็ครบทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวนี้จะไปไปใส่ของที่คอนโดดีกว่า โอเค ก็จบคลิปไว้เท่านี้แล้วกัน
ก็หวังว่าจะชอบถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากดูคลิปแบบไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ จะพยายามทำออกมาให้เยอะๆนะทุกคน โอเค บ๊ายบาย